สวัสดีครับกับช่องช่าง DIY นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาให้ดูตัวดันโซ่นะครับผม ก็จะมีสองลักษณะนะครับผม ตัวดันโซ่ของเรา มันจะมีของแต่งกับของเดิมนะครับผมก็จะมาให้ดูนะ นี่นะครับ อันนี้ก็แกะออกมาจากห่อนะ อันนี้ตัดออกมาแล้ว นี่นะครับ เป็นของแต่ง กับของเดิมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่เห็นไหม ของเดิมเป็นตัวดันโซ่นะครับผม มันก็จะมีหลายชิ้นงานอยู่นะ อันนี้ถ้าคนเคยเห็นก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผม ตัวดันโซ่ก็จะเป็นดันโซ่ อันนี้มันจะมีบางตัวที่มัน ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ตัวนี้มันมากับขาเลยนะครับผม ก็เลยเอามาให้ดูนะ จริงๆมันจะมีที่เป็นขาก็ตั้งขาก็แยกนะครับผม กับทีเนี้ยเปลี่ยนได้ อันนี้ยึดมาเลย ก็ลักษณะของแต่งก็คือ จะเป็นลักษณะที่แข็งนะครับผม แข็งมาก กับของเดิม ของเดิมก็จะมีลักษณะที่นิ่มนะครับผม ถ้าถามว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับผม มันดีทั้งสองอย่างนะครับผม แต่ มันอยู่ลักษณะที่การใช้งานนะ ว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหน ของเดิมมันก็จะเหมาะกับสำหรับรถเดิมๆนะครับผม เพราะรถเดิมๆมันจะรับน้ำหนักการกดที่ไม่ค่อยมากนะครับผม แล้วของแต่งก็จะมีลักษณะที่ดีกว่ากันก็คือ ว่ามันเหมาะแบบไหนก็คือของแต่งก็คือของแต่งนะครับ ถ้าเอาไปใช้ก็คือ เหมาะสำหรับกับรถที่เปลี่ยนสปริงวาล์วนะครับผม เพราะมันคือการแต่ง สปริงวาล์วเราแข็งขึ้น เราต้องการการกดที่แข็งขึ้น นะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ที่ตามที่บอกนะครับผม แต่ละตัวมันดีหมด แต่มันดีคนละแบบ นะครับ สำหรับของเดิมก็ดีแบบสำหรับรถเดิมๆนะครับผม ถ้า เราจะไปใส่ของแต่งกับรถที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ของเดิมๆนะครับ นั่นแหละดีแล้ว แต่ถ้าของแต่งก็คือมันมีจุดประสงค์ของมันอยู่ ก็คือสปริงวาล์วมันจะแข็งนะครับผม พอสปริงวาล์วมันแข็งปั๊บ จังหวะการ ตอนเราใช้งานนะครับ มันจะมีการโดดของ โซ่ราวลิ้นนะครับผม มันต้องใช้ตัวที่แข็งนะครับเพื่อเป็นตัวกดนะครับ แต่ของเดิมเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนสปริงวาล์วมาเหมือนเราแต่งเครื่องมาแล้วเรามาใส่ของเดิมนะมันจะเอาไม่อยู่นะครับผมเพราะมันต้องรับแรงกดมากจากการที่เรา เปลี่ยนแคมมาใหม่ที่ยกสูงกว่าเดิม แล้วก็ สปริงวาล์วที่แข็งขึ้นนะครับตัวนี้มันจะรับไม่ไหวเพราะมันนิ่มนะครับมันอ่อนนะเนี่ยสำหรับตัวเดิมๆเนี่ย มันก็จะรับไม่ไหวที่ถามเข้ามานะครับว่า แบบไหนดีกว่ากันมันดีเหมือนกันนะครับแต่มันดีคนละแบบนะครับผม มันอยู่ที่การใช้งานเราว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหนนะ รถแต่งก็คืออย่างนี้อย่างแรกเราต้องรู้จุดประสงค์ก่อนว่า เราทำรถแบบไหนนะครับผม มันมีเรื่องละเอียดที่มากกว่านี้นะอันนี้ผมก็จะมาอธิบายแบบ ประมาณคร่าวๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผม มานี้นะครับผมครับผม